ตอนนี้นักศึกษากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับผมตอนนี้ก็กำลังผสม mix design ที่ได้ออกแบบกันมานะครับอันนี้ของผมกลุ่มผมเป็น 150 KSC ครับอาจารย์
อ๋อดูใช้แรงเยอะมากเลยครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือใส่หินแล้วก็ ผสมน้ำเรียบร้อย
แล้วหลังจาก สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้นะครับ มาอยู่กันที่ภาควิชาครุศาสตร์โยธานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับจะนำท่านมาพบกับกิจกรรม Active Learning เป็นกิจกรรมของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ที่เรียนในรายวิชาทดสอบวัสดุทางวิศวกรรมโดยจะให้นักศึกษานะครับได้นำความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎีและก็ทางด้านปฏิบัติ ในด้านของการออกแบบกำลังของคอนกรีตมาประยุกต์ใช้ภายใต้การแข่งขันนะครับการออกแบบกำลังอัดคอนกรีตตามเป้าหมายครั้งที่ 1 ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามทางท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อิทธิพลมีผลนะครับท่านอาจารย์จะเป็นผู้ดูแลของการแข่งขันคอนกรีตกำลังอัดตามเป้าหมายนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับทางท่านอาจารย์ครับแนะนำนะครับท่านผู้ชมนะครับรู้จักกับทางท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อิทธิพลมีผลนะครับท่านอาจารย์ก็จะเป็นผู้ดูแลนะครับของการแข่งขันคอนกรีตกำลังอัดตามเป้าหมายครั้งที่1นะครับในเบื้องต้นอยากให้ท่านอาจารย์ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของการจัดโครงการคอนกรีตกำลังอัดตามเป้าหมายครั้งที่ 1 แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดครั้งนี้ครับ
ครับก็คือสืบเนื่องจากเรานะครับมีการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาวัสดุทางวิศวกรรมแล้วก็การทดสอบวัสดุนะครับทีนี้ในรายวิชานี้ก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีนะครับแล้วก็ภาคปฏิบัตินะฮะในส่วนของภาคปฏิบัติเนี่ยเราก็เลย ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เป็นแบบ Active learning นะครับก็คือในส่วนของการปฏิบัติเนี่ยนะครับก็นำกิจกรรมในเรื่องของคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายเนี่ยนะครับมาฝึกให้กับนักศึกษานะครับรู้จัก นำทฤษฎีนะครับที่เรียนในส่วนของภาคทฤษฎีเนี่ย มาใช้ในการปฏิบัตินะครับคือนักศึกษาที่จะต้องทำการออกแบบส่วนผสมเองนะฮะ mix design เองนะครับแล้วก็เอาส่วนผสมที่แต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นผู้คิดขึ้นมาเนี่ยก็นำมาสู่การปฏิบัตินะครับก็คือเรียนรู้ผ่านกิจกรรมนะครับครับอาจารย์ครับ
ครับแล้วในส่วนของการแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากมันเป็นครั้งแรกเลยผลตอบรับของนักศึกษาทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก็ในภาพรวมนะครับก็นักศึกษาก็ ดูมีความกระตือรือร้นนะครับ แล้วก็รู้สึกสนุกกับกิจกรรมที่เราจัดกันขึ้นนะครับ แน่นอนฮะในการงานปฏิบัติเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าบ้างนะครับนอกจากที่เราจะฝึกในเรื่องของการปฏิบัติแล้วนะฮะเราก็จะมีการฝึกในเรื่องของการทำงานเป็นทีมด้วยนะครับฝึกให้นักศึกษาเนี่ยได้รู้จักคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แก้ปัญหาในสภาพหน้างานเวลาเรากำลังทำงานแล้วมันเกิดปัญหาครับผม
อ๋อแปลว่าในภาพรวมจริงๆก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็เป็นการให้นักศึกษาเนี่ยฝึกในการแบบว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น
ใช่ครับผมก็ผ่านกิจกรรมในรายวิชาที่มีการเรียนการสอนเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับผมแล้วนักศึกษาที่ผ่านการแข่งคอนกรีตกำลังอัดตามเป้าหมายเนี่ยครับอาจารย์คิดว่านักศึกษาจะได้องค์ความรู้อะไรที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้บ้างครับ
ครับแน่นอนครับก็ในกิจกรรมของเราเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เลือกมาจากการเรียนการสอนในภาคปกติเนี่ยแหละครับนะครับเราก็มาสร้างกิจกรรมขึ้นมาเพราะฉะนั้นนักศึกษาเนี่ยก็ได้องค์ความรู้ในเรื่องของการออกแบบส่วนผสมคอนกรีตซึ่งก็สอดคล้องที่เขาได้เรียนในภาคทฤษฎีมาอยู่แล้วก็เปลี่ยนจากภาคทฤษฎีมานำมาสู่การปฏิบัติโดยก็ใช้กิจกรรมจะเรียกว่าการแข่งขันก็ได้แต่จริงๆเราก็ไม่ได้แข่งขันกันแบบว่าดูเดือดอะไรนะครับก็เป็นกิจกรรมเพื่อให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมนะฮะ
จริงจัง สุดท้ายอยากให้ท่านอาจารย์ได้ฝากถึงนักศึกษาที่กำลังดำเนินกิจกรรมรวมไปถึงนักศึกษาที่กำลังจะเข้ามาเรียนในรายวิชาทดสอบวัสดุทางวิศวกรรม
ครับ
ครับอาจารย์
ก็ในส่วนที่นักศึกษาที่กำลังร่วมกิจกรรมอยู่เนี่ยนะฮะก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยนำกระบวนความรู้ต่างๆที่เรียนในภาคทฤษฎีเนี่ยนำออกมาใช้ในการฝึกปฏิบัตินะครับหรือว่าในกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะโดยที่สิ่งที่เป็นปัญหาหรือว่าความผิดพลาดเนี่ยนะครับมันก็ถูกเป็นบทเรียนนะครับหรือว่าถูกขบคิดเพื่อในการแก้ปัญหาในลำดับต่อไปหรือว่าเมื่อออกไปทำงานนะครับจะได้รู้ว่าตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมหรือทำงานจริงซ้อมกันจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเราตวงหินพลาดตวงน้ำพลาดลืมวัดนู่นลืมวัดนี่นะครับแต่ว่าเวลาไปทำงานจริงเนี่ยนักศึกษาก็จะไม่พลาดละนะครับ ประมาณนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับผมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์นักศึกษาที่กำลังเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กันครับ เดี๋ยวเรามาพบกับนักศึกษาที่กำลังเข้าร่วมการแข่งขันคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายนะครับ นักศึกษากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
ครับก็จะเป็นขั้นตอนในการ test slump ครับก็หลังจากที่เราเอาซีเมนต์ของเราไปเข้าโม่ครับแล้วก็เราจะมาทำ slump test ครับ ใช่เพื่อดูการยุบตัวของคอนกรีตของเรา
ครับโดยเบื้องต้นนี่สลัมนี่กำหนดไว้เท่าไหร่นะฮะ
8 ถึง 10 เซนครับอาจารย์
8 ถึง 10ก็แปลว่าเราจะต้องทำค่าการยุบตัวให้ได้8ถึง 10นะครับแล้วระหว่างเราดำเนินการแข่งขันอยู่เนี่ยพบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ครับ ก็มีลืมใส่วัตถุดิบบางอย่างครับอย่างเช่นทรายหินอะไรพวกนี้
แล้วเราแก้ปัญหายังไงครับ
ก็กลับมาทวนดูครับตอนที่จะมาใส่ครับเป็นมีการเตรียมไว้แล้ว
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
ใช่ครับก็เลยกลับมาดูว่าเหลือขาดอะไรก็ใส่ไปเลย
เรามาพบตอนไหนนะฮะตอนที่
ตอนที่ใส่โม่ครับแล้วสังเกตตัวคอนกรีตครับมันมีความเหลวเหมือนน้ำมาก ก็เลยมาดูว่าเราขาดอะไรไปหรือเปล่า ก็ได้พวกพี่ชินครับคอยถามว่าแบบ น่าจะขาดปูนหรือน่าจะขาดหินหรือทรายอะไรพวกนี้ครับ
ครับแล้วในการแข่งขันครั้งนี้เราได้ประยุกต์ใช้องค์ความรู้ที่เราเรียนในเรื่องของการออกแบบกำลังคอนกรีตยังไงบ้างครับ
อ๋อก็มีในรายวิชา mix design ครับที่ว่าคิดคำนวณปริมาตรซีเมนต์น้ำที่ใช้ ทรายเปียกทรายแห้งอะไรพวกนี้ครับ
แล้วความแตกต่างระหว่างตอนที่เราเรียนกลับมาทำจริงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ตอนเรียนจะได้เป็นพวก ทฤษฎีมากกว่าครับเป็นตัวเลขอะไรพวกนี้แล้วมันยังไม่เห็นงานจริงปัญหาที่มันเกิดขึ้นงานจริงๆครับพอมาทำงานจริงแล้วมันเห็นปัญหาที่ว่าอย่างที่ผมบอกครับก็จะเป็นแบบ พวกลืมใส่วัสดุต่างๆอะไรพวกนี้ และส่วนใหญ่
โอเคครับแล้วสุดท้ายก็คือเราไปทดสอบกำลังอัด
ครับผม
ทั้ง slender และก็ cube ใช่ไหมครับที่
ใช่ครับแล้วต้องมาใส่โมพวกนี้ครับ
อายุเท่าไหร่บ้างครับ
ก็ที่อาจารย์อิทธิพลกำหนดก็คือจะเป็น28วัน
28เลย
ใช่ครับ
โอเคได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักศึกษาคนต่อไปในส่วนของกลุ่มนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับนักศึกษา
ผสมคนให้เข้ากันค่ะ
หลังจากคนเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อนะครับ
slump test ค่ะ
ทำ slump test
ค่ะ
ตัว slump นี่เรากำหนดไว้เท่าไหร่นะครับ
2 ถึง 10 เซน
หลังจากทำ slump test เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเตรียมตัวอย่างสำหรับการเอาไปทดสอบการกดถูกไหม
ค่ะ
กิจกรรมที่นักศึกษากำลังทำอยู่พบปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็เครื่องโม่มันมีเครื่องเดียวค่ะ มันก็เลยต้องผสมมือ
อ๋อ ผสมมือ
เพราะว่าหนูกลุ่มรองสุดท้ายเดี๋ยวมันเสร็จช้า
นักศึกษามีความมั่นใจในการออกแบบ และว่าจะได้กำลังตามเป้าหมายที่ออกแบบไว้ไหมครับ
100% ค่ะ เพื่อนหนูคุณภาพมากๆใช่ค่ะ
100% เลยนะ รางวัลต้องเป็นของเราแหละปีแรก ใช่ไหม
ค่ะ
นักศึกษาได้ องค์ความรู้อะไรจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้บ้างครับ
ก็ได้เอาทฤษฎีที่เรียนมาแล้วก็มาฝึกปฏิบัติค่ะ เอาแบบลองทำแลบแล้วก็ใช้ค่าแลบมาผสมจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในมุมของนักศึกษาเองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยครับพอได้มาฝึกปฏิบัติในทางด้านวิศวกรรมโยธาแล้วนักศึกษา มีอะไรที่อยากจะแนะนำน้องๆบ้างไหมครับ
ก็สนุกดีค่ะต้องลอง
ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะการเรียนโยธา
ใช่ค่ะ ไม่ใกล้จังค่ะ ค่ะก็สนุกดีค่ะ
แล้วในด้านทฤษฎีก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมฮะโยธา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพบกับนักศึกษากลุ่มนี้นะครับตอนนี้กลุ่มนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังทำการผสมตัวคอนกรีตนะครับ แต่ว่าเพิ่งเริ่มใส่ทรายกับตัวซีเมนต์ครับแล้วก็กำลังคลุกให้มัน เนื้อเข้ากันครับ เพื่อรอใส่น้ำแล้วก็เติมตัวหินลงไปครับ
ก็เหลือการใส่พวกมวลรวมหยาบมวลรวมละเอียดเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราผสมเสร็จเราเอาไปทำอะไรต่อ
test พวกแลบครับ แล้วก็ทำการใส่ในตัวแบบเพื่อหากำลังอัด ตามเป้าหมายครับ ที่เป็นกิจกรรมของวันนี้ครับ
ครับเราต้องเตรียมตัวอย่างทั้งหมดกี่ตัวอย่าง
ตัวอย่างมีทั้งหมด 3 ตัวอย่างครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นลูกบาศก์ครับ แล้วก็ตัวที่เป็นทรงกระบอกและตัวที่เป็นคานครับ
เป็น cube slender แล้วก็เป็นตัวคานเนาะในระหว่างที่นักศึกษากำลังดำเนินกิจกรรมนักศึกษาเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ครับใช่ ต้องผสมมือเองนะครับ
ต้องผสมมือเอง
ใช่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็เพื่อความชำนาญของ
อ๋อก็
ตัวนักศึกษาเลยครับเผื่อเวลาในอนาคต คืออาจจะต้องไปแสดงออกให้แบบ ลูกจ้างในดูแบบเนี้ยครับอาจารย์
ครับในมุมของนักศึกษาเองเนี่ยมองว่ากิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ครั้งนี้
ครับ
ครับส่งผลดีกับเราในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
ผมว่าส่งผลดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นความรู้ติดตัวไปเลยครับเรื่องพวกขั้นตอนการผสมแล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติแลบต่างๆครับ
แล้วในส่วนของการทำงานเป็นทีมนี่นักศึกษามีการวางแผนอะไรยังไงบ้างครับ
เรื่องแลบแต่ละแลบครับว่าใครทำอะไรไงแล้วก็มาแชร์กันว่าจะจัดการกันยังไงในภายในแลบครับแล้วพวกเรื่องของการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้วางแผนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าของงานได้
โอเคครับก็สำหรับนักศึกษากลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเราให้นักศึกษาทำกิจกรรมต่อนะครับนำท่านผู้ชมนะครับมาพบกับเจ้าของช่องตัวจริงนะครับก็คือท่านอาจารย์พานิช พุทธิพฤกษ์นะครับอยากให้อาจารย์แสดงความเห็นนิดนึงนะครับว่าสำหรับนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม Active Learning นะครับนักศึกษาจะได้องค์ความรู้อะไร ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้บ้างครับ
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า Active learning ก็หมายถึงว่าเป็นการเรียนรู้นะที่อาจจะมีการทำงานจริงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเด็กก็จะเรียน ทฤษฎีนะครับ แต่ว่าอย่างนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการทำเหมือนจริงเลยนะครับ เป็นการผสมคอนกรีตเป็นการเก็บตัวอย่าง ถึงแม้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราอาจจะไม่ full scale เหมือนกับ ของจริงก็ตามเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ได้ทำเนี่ยผมว่าก็ได้สัมผัสนะถึง
จริง
สภาพที่แท้จริงในการทำงาน ก็นับว่ามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากทีเดียวครับ
ครับแล้วอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรให้กับนักศึกษาที่กำลังดำเนินกิจกรรมการแข่งขันคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายนี้อยู่ครับ
ต้องใช้องค์ความรู้ที่เรียนมาแล้วก็ในการที่จะทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เพราะว่าในการที่จะทำทุกอย่างให้เป็นไปตามเป้าหมายเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนที่ดี แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ และที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นงานที่ ยังไม่ใช่เป็นงานจริงในชีวิตจริงก็ตามเนี่ยเรื่องความปลอดภัยหรืออะไรเนี่ยก็ต้องคำนึงด้วย
ครับ
นะครับครับผม
ก็ในส่วนของนักศึกษาที่กำลังแข่งขันคอนกรีตกำลังตามเป้าหมายนะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับที่อายุบ่ม28 วันครับ
โอเคโอเคสวัสดีครับ